ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะ EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะผมก็คือ EP ที่ 10 นะผมที่หลังจากที่เราเก็บแต้มมา 6 แมตช์ด้วยกันแล้ว 10 คนสุดท้ายที่มีคะแนนเยอะที่สุดเราจะ ไปคัดเลือกอีก 2 EP ก็คือ 4 แมตช์ด้วยกันนะผมอ่ะ โอเคเรามาดูอันดับหนึ่งของ EP ที่ 9 กันเลยนะผมก็คือใต้ต้นมะม่วงนะผมแล้วติงก๊อนนะผมอ่ะ มาดูทางด้านของหมูป่าครับผมพี่น้องอีกหนึ่งคนไม่เข้ามานะผมก็คือเซียนชาวนะผมเพราะว่าไม่ได้แต้มเขาอาจจะถอนตัวแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรามี ID บอร์ดมานะผมก็คือเนี่ยผมเด็กบ้านนอก WZ นะผมอ่ะมาดูทางด้านของดีเจนายครับผมผู้ที่เก็บ เตะคนแรกออกจากเกมไปได้นะผมอ่ะ โอเค ทิวสเดย์99ครับผมผู้ที่ยิงคิวแต่ไม่ได้คิวของ EP ที่ 9 ที่ผ่านมานะพี่น้อง <laughs> เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะผมโอ้โห โอเคใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วผมในแดนของแดนชำระบาปเนาะ เราจะได้รู้กันแล้วนะผม ใครจะเป็นคนที่โหดแล้วก็เก่งที่สุดในหมู่บ้านนะผม มา เจอกันที่ ชำระบาป EP ที่ 10 สุดท้ายแล้วนะผมมาจับตาดูกันที่ใต้ต้นมะม่วงนะผม อันดับหนึ่งนะผม โอเค ติงก๊อกยังไม่โดดครับผมหมูป่าโอ้โหลงเรื่อยครับผม หมูป่าคือ EP ที่ 9 คือ MVP 2 คิวนะพี่น้องบอกเลยไม่ธรรมดาผมตายแล้วเลยไม่มาครับผมบาวานดีเจแลงโก้แลงโก้ที่ตั้งแคมป์หรือเปล่าดีเจไนท์ลันสกีครับผม ไต่ตรงมะม่วงยังไม่โดดนะผมน่าจะไปสนามกอล์ฟไม่งั้นก็นู่นน่ะเหมือนหินลงหินอ่อนนู่นแหละครับมาดูทางด้านของติงกอล์ฟนะผมอยู่ที่ลงตีเลนนะผมหมูป่าลงเรื่อย เทียสเดย์99เทียสเดย์99ไปไหนเอ่ยล้นหินอ่องอาจจะได้เจอกับไต้ต้มมะม่วงอันดับหนึ่งก็ได้นะผมอ้าวชื่อบาสเลยกูแลงโก้ครับผม บาซิเลียโอ้โหที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วนะผมบาซิเลียอีกแล้วแลงโก้กับบาวานดีเจนี่ชอบปะทะในบาซิเลียพี่น้อง ดีเจไนท์ลงตีเหล็กเฮ้ยติงกอกนะติงกอกอยู่กับคุณครับผมพี่น้องลงตีเหล็กเหมือนกันติงกอกครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาดูทางด้านของดีเจไนท์ครับผมอ่าฮะดีเจไนท์อยู่นี่เหรอ อยู่ที่เสาไฟฟ้ายาวไปครับผม พีอัดตัวครับผมยังไม่ขอลงน่าจะไปวงฟ้านะผมตายแล้วเหรอสนามกอล์ฟนะผมหมูป่าเอ้า ไต่ต้มมะม่วงลงหินอ่อนเหมือนกันนะผมโอ้ ใครขับรถหนีโอ้โหติงก๊อสกิดได้หรือไม่ขณะนี้ดีเจไนท์ได้ขับรถหนีไปแล้วโอ้ติงก๊อดีเจไนท์จะลงหรือไม่ผมดีเจไนท์ไม่ขอลงนะผมโอ้โหเจอกันท้ายวงนะพี่น้อง แลงโก้ครับผมบาซิเลียครับผม บาซิเลียอีกแล้วนะผมบาหวานดีเจก็ พีอัดตัวจะเข้าวงฟ้าครับผมตายแล้วเหรอสนามกอล์ฟครับผม เทียสเด99ลนหินอ่องครับผมไต่ตรงมาม่วงกำลังจะมาวงฟ้าเมื่อกี้ใครวงฟ้านะ พี่อัดตัวใช่เปล่าเฮ้ยพี่อัดตัวเต็มตัวครับผมไต่ต้มมะม่วงกำลังจะมาหาคุณอยู่ที่ทันแยกครับผมทันแยกเข้ามาแล้วนะผมทันลก10 ล้อเนาะโอ้โหก่อไม่มีหมวกไม่มีครับผม ทิวสเด99ทิวสเด99พีอัดตัวคุณไม่เก็บก็ไม่มีใครเก็บ ไต่ต้มมะม่วงละเอียดแล้วนะผม ดีเจไนท์ลันสกีนครับผมแลงโก้บาซิเลีย บาวันดีเจก็บาซิเลียครับผม พีอัดตัวอันแน่สวยมากครับผม เขากำลังฟังของอย่างชิวๆครับผมไต่ต้มมะม่วงนะ ไต่ต้มมะม่วงครับผมโอ้โหชิวอ่ะแม่งวงฟ้าดูดิเหมือนมันมีแต้มเยอะชิวๆอ่ะติงก๊อกลงตีเหรียญนะผม เทียวเสด99ลงหินอ่องครับผมตายแล้วเหรอสนามกอล์ฟนะฮะ พี่อัดตัววงฟ้า โอ้โห บาหวานดีเจ แลงโก้ อ้าวแลงโก้เจอแล้วนั่นน่ะเจอแล้วนั่นน่ะไอวอลมาหนึ่งลูกบาหวานดีเจบาหวานดีเจโอ้โหเกือบหัวแตก บาหวานดีเจมันอยู่ที่ไอวอลครับผมโอ้จังหวะนี้ครับผมบาหวานดีเจไอวอลหนึ่งลูกครับผมยิงลูกซองควงเข้าหนึ่งนัดดาวจังหวะนี้โอ้โห บาหวานดีเจครับผมได้เตะ แรงโก้ออกไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดีเจไนท์ครับผม ลันสกีนนะผม M8 บาหวานดีเจ เฮ้ยพี่อัดตัวเห็นเปล่านะเห็นเปล่าเสื้อฮีโร่อีซี38อ่ะเห็นเปล่าสกิดยาวไปดิสกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะผมไต่ต้มมะม่วงครับผมอีกไม่กี่วิไม่น่าอีกกี่นาทีนะผมคุณจะหัวแตกระวังไม่รู้ตัวด้วยนะผมเพราะมีคนกำลังเล็งหัวคุณอยู่นะผมมาดูทางด้านของ พี่อัดตัวจะเล่นหรือไม่จะเล่นหรือไม่ จะเล่นหรือไม่ไปแล้วมันไปแล้วพี่น้องเทสเดย์99ครับผมเหมือนหินนะฮะ ตายแล้วเหรอนะผมโอ้โหมาวิลล่าครับผมเล่นนอกวงยาวไปครับผมบาวันดีเจ ลานสกีครับผมก็ดีเจไนท์ลานสกี M8 โอ้สกาชมพูครับผม บาหวานดีเจ โอ้โหบาซิเลีย พี่อัดตัวโอ้โห2 ชั่วโมงผ่านไป ไต่ต้มมะม่วงอยู่ไหนแล้ววะไต่ต้มมะม่วงยังอยู่ที่เดิมครับผม เป๋า3เก็บหรือไม่ไต่ต้มมะม่วงครับผมหมูป่าหมูป่า ลงเรื่อยครับผมติงก๊อก ติงก๊อกโอ้ยติงก๊อกไปลานสกีดีถ้าอยากเจอดีเจไนท์ครับผมพร้อมตั้มร้านนะผมตอนนี้ดีเจไนท์ได้ขึ้นไปที่หัวลานสกีเรียบร้อยแล้วนะผม บาวานดีเจบาซิเลียยาวไปพีอัตัวพีอัตัวกำลังเจอครับผมว้าวโอ้โหจะแตะหรือไม่เกือบแล้วนะผมมีคนมาแจมอันดับหนึ่งครับผมโอ้โหไต่ต้มมะม่วงจะแตะหรือไม่จะแตะหรือไม่20 20โอ้โหกำลังตามล่าครับผมโมโคก็ไม่มีพี่น้องไต่ต้มมะม่วงไต่ต้มมะม่วงโอ้เลือดเหลือแค่120อ่ะ เฮ้ย เกือบเลยเนี่ยครับผมโดนสกิยาวมาโดนสกิยาวป้าใต้ต้นมะม่วงจะมีวิธีตั้งลำยังไงหนีครับผมหนีครับผมโอ้อัดตัวครับผมอัดตัวตามยาวไปยาวไประวังนะผมอย่ามัวแต่ตามนะผมเพราะว่าเขาอาจจะมีวิธีการตั้งลำที่เจ๋งมากเลยนะผมตอนนี้อัพเกาะยาวไปเอาไม่มีเลือดเลยเลือดแค่150แบบนี้ไม่ปั๊มก็ตายนะมีโอกาสตายสูงมากแล้วผมใต้ต้นมะม่วงครับผมใต้ต้นมะม่วงโอ้โหมาดิมาดิพี่อัดตัวมั่นใจมากนะผมพี่อัดตัวเฮ้ยไม่มีเลือดครับผมแต่ตรงมันมีเลือดแค่150ว่าผมน่าจะไม่มีก่อนยานะผมมาดูทางด้านของพี่ตัวที่เขาไว้วิ่งไล่ช้านะผมอยู่ที่หลังกำแพงอยู่ที่หลังกำแพงบอกเลยว่า MP กับ ลูกซองควรนี่โคตรได้ไอ้นี่เลยลูกซองน่าจะเสียเปรียบแต่ถ้าโดนก็คือเละนะฮะพี่น้องโอ้โหมาดูครับผมใต้ต้นมะม่วงครับผมใต้ต้นมะม่วงปั๊มยาวๆไปครับผมจังหวะนี้ พี่ตัวครับผมโอ้มีคนมาแจมที่ทางแย่เร็วครับพี่น้องวงฟ้าครับผมพี่น้องมีใครจะมาแจมหรือไม่นะผมมาเก็บใต้ต้นมะม่วงหน่อยครับพี่น้องโอ้โห ใต้ต้นมะม่วงก็บอกอยู่ตรงหน้าคุณเลยนะผม พี่ตัวผมพี่ตัวโอ้โห79สร้าง79สร้างโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนใต้ต้นมะม่วงเจ็บนะ M14 ครับผม ดีเบาหวานดีเจขับรถอะไรฮะ <laughs> พี่ตัว ใต้ต้นมะม่วงหนีไปแล้วผมพี่ตัวกำลังอัดโอ้โหใต้ต้นมะม่วงครับผมเกือบตายแต่ไม่ตายครับผมพี่น้องจังหวะนี้ใกล้จะตายแล้วโอ้เล็งหัวยาวไปเล็งหัวยาวไปโอ้โหตั้งกับระเบิดหนีด้วยเว้ย ตั้งกับระเบิดหนีด้วยเว้ยพี่น้องพี่ตัวครับผมมันขึ้นเนินแล้วไปอยู่ที่ก้อนหินแล้วนะผมพี่น้อง อยู่ที่ก้อนหินทรายครับผม ใต้ต้นมะม่วงครับผมน่าจะเจอแล้วนะ นี่เจอแล้ว มาแจมหน่อยเลยพี่น้องมาแจมหน่อยเลยครับผมทางแยกครับผมสองคนนี้ดุเดือดมากเลยไม่มีใครกล้ายิงเลยผมอยู่โล่งๆแบบนี้เลยนะฮะ ติงก๊อก ไม่ขอแจมนะผมหมูป่าลงเรื่อยไม่ขอแจมทฤษฎี99เซนทรันครับผมตายแล้วเหรอเซนทรันเฮ้ยมาดิทฤษฎี99เจอกับเซนไอเซน ตายแล้วเหรอนะผมพี่อัดตัวจะยิงหรือไม่เบาหวานดีเจกำลังจะไปชาร์จใครครับผมเซนทรันหรือไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทางแยกครับผมกำลังจะไปทางแยกครับผมเบาหวานดีเจผู้ที่มี MVP 5 แต้มนะผมกำลังจะไปชาร์จ พี่อัดตัวกับ ทางแยกไอ้นี่ครับผมใต้ต้นมะม่วงนะพี่น้องติงก๊อกก็กำลังจะมาแจ้งอีกแล้วนะผมพี่น้องขับรถยาวมาครับผม หมูป่าครับผมหมูป่าลงเรือครับผมทฤษฎี99เซนทรันครับผมตายแล้วเหรอเซนทรันอีกแล้วนะผมพี่อัดตัวครับผม ใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วงเอา ชื่อบัสเฉยเลยพี่น้อง หมูป่าครับผมหมูป่าทฤษฎีก็ไม่ขอขึ้นแล้วตายแล้วเหรอโอ้โหขับรถหนีไปไกลๆแล้วนะฮะพี่น้องจังหวะนี้ พีอัดตัวครับผม บาวานดีเจโอ้สวยมากเข้ามาแจมหน่อยฮะ ทฤษฎี99บาวานดีเจเอาใต้ต้นมะม่วงติงก๊อกอยู่ไหนวะ ติงก๊อกลงเรื่อยครับผมน่าจะไปเก็บหมูป่านะพี่น้องขับตรงยาวไปเลยใต้ต้นมะม่วงโอ้ยชื่อบากว่าพี่น้องอะไรวะใต้ต้นมะม่วงไปไหนแล้ววะ เทียวสเด99โอ้โหเลี้ยวขวาแล้วผมเพราะว่าทางด้านขวาของคุณมีติงกอสผู้ที่ขับรถกับหมูป่านั่นเองนะครับผม พีอัดตัวเฮ้ยพีอัดตัวได้ยินเสียงรถครับผมนั่นก็คือบาหวานดีเจนั่นเองนะผมบาหวานดีเจนั่นเองนะผม มาดิบาหวานดีเจนั่นเองนะผม บาหวานดีเจครับผมโอ้โหพีอัดตัวได้มาที่ถังน้ำมันแล้วนั่นน่ะลงมาข้างล่างแล้วนะผมลงมาข้างล่างแล้วนะผมจะเข้าไปแจมหรือไม่ดีเจไนท์โอ้โหดีเจไนท์อยู่เฉียวๆผมหมูป่าเฉียวๆผมไต่ตรงมาม่วนนอกวงยาวไปนะผมไต่ตรงมาม่วนไปที่โปงฮาวแล้วนะผมด่านเลยนะผมอยู่ที่โปงฮาวโอ้โหโคตรของโคตรนอกวงอ่ะพี่น้องติงกอครับผม หมูป่าเฉียวๆผมเทสเดย์99อันแน่เจอใครเหรอเทสเดย์99อยู่ในวงก็ปลอดภัยแล้วนะผมอยู่ในวงใช่ว่าจะปลอดภัยนะฮะ มาดูทางด้านของไตแล้วเหรอนะผมขับรถครับผม พีอัดตัวนอกวงยาวไปครับผมทุ่งหญ้าครับผม บาหวานดีเจบาหวานดีเจอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหจองวงครับผมบาหวานดีเจขอจองวงนะผมน่าจะไปนั่งสมาธิที่ป้อม5 ชั่วโมงหรือเปล่า ไม่รู้นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมาดูทางด้านของดีเจไหนโอ้โปงเฮาโอ้ยเดี๋ยวเรามาจับตาดูที่ อ้าวอันดับหนึ่งเอาอะไรวะไต้ต้มมะม่วงอยู่ไหนวะ ชื่อมันชอบบาสว่ะพี่น้องเป็นไรวะ นี่ไงไต้ต้มมะม่วงครับผมอยู่ตรงนี้นี่เองนะผมโอ้โหพี่น้อง โอ้โห ขับรถมาแล้วผมขณะนี้ใต้ต้นมะม่วงขับรถมาแล้วนะผมดีเจไนท์อยู่ไหนเอ่ย ดีเจไนท์น่าจะได้ยินแล้วนะ ดีเจไนท์ได้ยินแล้วใช่ไหม โอ้โหพี่น้อง อยู่ข้างหลังคุณครับผมกำลังขับรถมาโอ้โหสกิยาวไปสกิยาวไปดีเจไนท์สกิใต้ต้นมะม่วงยาวไปรถเกือบดับอ่ะ ใต้ต้นมะม่วงโอ้โห เกือบแล้วนะหนีมาขนาดนี้โอ้ พี่น้องครับมันมีคนขับรถชนหรือไม่บาวาดีเจโอ้โหแต่ละคนขับรถตอนนี้มีคนขับรถอยู่4คนนะครับผมโอ้โหโอ้โดนสกิยาวไปบาวาดีเจยอมที่จะลงจากรถแล้วสกิด รถของติงก๊อกขณะนี้ขึ้นรถแล้วก็จะมาชาร์จตามติงก๊อกยาวไปครับผมติงก๊อกครับผมหนีครับผมหนีไปตั้งลาผมติงก๊อกเอ้ยบาวาดีเจขับรถตามไม่อยู่นะผมเป๋า3เก็บไปเบาไอดีเจไหนครับผม ไต้ต้มมะม่วงครับผมไต้ต้มมะม่วงอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหไต้ต้มมะม่วงอยู่ที่ลานสกีแล้วนะผม อยู่ที่ลานสกีเรียบร้อยแล้วนะผมพี่น้องโอ้โหติงก๊อกครับผม ธงโอ้โหดีเจไนท์ โอ้โหพี่น้องกับระเบิด เยกดอ ไต้ต้มมะม่วง ไต้ต้มมะม่วงได้เก็บดีไอ้ไอ้นี่แล้วไต้ต้มมะม่วงไปแล้วดีเจไนท์อ่ะโอ้โหพี่น้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมดูว่าโอ้โห ไป โอ้พี่น้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะฮะดีเจไนท์เป็นไงบ้างครับผม โอ้โห บางวันดีเจครับผมอยู่ป้อม5 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะฮะ พีอัดตัวครับผม ไม่มีใครอยู่กับคุณนะผมตายแล้วเหรอโอ้โหบาซิเลีย ทิวสเดย์99ทิวสเดย์99ไม่มีใครอยู่กับคุณฮะหมูป่าที่ตั้งแคมป์ครับผมติงก๊อตไม่มีใครอยู่กับคุณครับผม นู่นน่ะป้อมขวามีคนอยู่กับคุณอ่ะบาหวานดีเจอ่ะป้อมขวานู่นน่ะโอเคป้อมขวานู่นนะฮะ บาหวานดีเจครับผม นั่นแหละนั่นแหละป้อมนู่นน่ะป้อมด้านหลังคุณมีคนอยู่น่ะติงกอนนั่นเองนะฮะ ดีเจไนท์ครับผมทุ่งหญ้าครับผมกำลังจะวิ่งลงมาที่ทุ่งหญ้าครับผมทิวสเดย์99เอ้า เฮ้ยทิวสเดย์99กำลังจะขึ้นไปชาร์จบาหวานดีเจนะผม ไม่ใช่น่าจะเป็นติงกอกว่ะพี่น้องเฮ้ยติงกอนนะผมติงกอกกำลัง สู้กับใครนะทิวสเดย์99อ้าวไม่สู้แล้ว ทิวสเดย์99ไปเก็บ airdrop ยาวไปครับผม เก็บ airdrop ยาวไปฮะ <laughs> หมูป่านะผมหมูป่า ที่ตั้งแคมป์ครับผมมาดูกันที่ตายแล้วเหรอนะผมโอ้โหบาซิเลีย บาซิเลีย บาวันดีเจอยู่ป้อมครับผมดีเจไนท์ดีเจไนท์ระวังหัวแตกนะผมบาวันดีเจกำลังอยู่ตรงหน้าคุณนะผมพี่น้องเกือบแล้วนะผมนี่เห็นรถไหม ไปด้านขวายาวไปเลยนะผมบาวันดีเจเล็งหัวหรือไม่บาวันดีเจด้านหลังครับผมด้านหลัง บาวันดีเจนี่ไงนี่ไงบาวันดีเจโอ้โหด้านหลังครับผมต้นไม้ต้นไม้บาวันดีเจเลี้ยวขวาอีกนิดนึง นี่ไงเจอเปล่าเจอเปล่าดีเจไนท์อะ ดีเจไนท์อยู่ในวงแล้วเนี่ยอยู่ในวงนี่โอ้โหโดนเปิดไปแล้วเฮ้ยดีเจไนท์ไอ้นี่ดิยินล้มมันพานหน่อยดิ <laughs> พี่น้องเฮ้ยมานี่ดิ อันแน่ เฮ้ยมาดิเอายิงรถด้วยการเปิดโรนัลโดครับผมโอ้โห พี่บาวาดีเจได้แต่มองมองมองแม่งเผารถกูไปแล้วเปิดโรนัลโดอ่ะพี่น้อง แค่นี้ต้องชำระโอ้โหเปิดโรนัลโดแล้วเผายินรถเขาทิ้งอ่ะพี่น้องดูดิ ดีเจไนท์ <laughs> โคตรกวนตีนอ่ะพี่น้อง <laughs> โอเค เปิดโรนัลโดแล้วเผารถเขาแล้วหนีอ่ะ <laughs> ติงก๊อกครับผม โอ้โหอยู่กลางวงเลยว่ะพี่น้องไม่มีใครอยู่ครับผมหมูป่าหมูป่าที่ตั้งแคมป์ยาวไปครับผมเถียวเสด็จ99เก็บ airdrop ยาวไปครับผมตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอเกือบเข้าวงโอ้โหจะปีนขึ้นไหวไหมน่ะภูเขาอ่ะ ตายแล้วเหรอใครนะพี่อัดตัวพี่อัดตัวครับผม ป้อมมีคนอยู่ก็คือติงกอนนั่นเองนะผม บางวันดีเจบางวันดีเจที่ตั้งแคมป์ดีเจไนท์ ดีเจไนท์ครับผมยาวไปดีเจไนท์ครับผมอยากจะบอกว่าตรงเนี้ย พี่อัดตัวครับผม บาหวานดีเจโอ้โหอยู่กลางโล่งแจ้งแบบนี้เลยเหรอมาดิยิงวัดก็ยิงวัดครับ โอ้โหพี่อัดตัวใครตั้งกับระเบิดโคตรเยอะ <laughs> กับระเบิดพี่อัดตัวโคตรเยอะเลยว่ะพี่น้อง ไม่มีใครให้มาที่บ้านเลยใช่ไหมตายแล้วเหรอผม ปีนขึ้นภูเขาปีนขึ้นภูเขายาวไปโอ้โหตายแล้วเหรอกำลังจะมาลอยใครเอ่ยใครอยู่ป้อมเอ่ยครับติงก๊อตระวังหัวนะครับ หมูป่าครับ ได้เวลาเข้าวงแล้วนะผม โอ้โห เฮ้ย พี่อัดตัวหมูป่ากำลังตามหลังคุณอ่ะน่าจะเจอเว้ยคนนี้น่าจะเจอแล้วเว้ยหมูป่าอยู่ไหน ไม่เจอว่ะ พี่อัดตัวก็ไม่ยอมไปไหน หมูป่าครับผมติดตั้งแคมป์ครับผม กำลังจะขึ้นมาแล้วกำลังจะขึ้นมาแล้ว ก้อนหินโคตรใหญ่เลยพี่น้องดูดิเอาพี่อาตัวยิงเข้าไปเฮ้ยบาวานดีเจนี่หว่าบาวานดีเจกำลังสกิลหมูป่ายาวไปไอ้วอลมาหนึ่งลูกก็เวลานี้กำลังจะเข้าไปช้าแล้วผมไอ้ระเบิดสองคนนี้เจอกันบ่อยมากเลยนะผมจะตายระเบิดหรือไม่แม่งระเบิดโคตรเยอะเลยพี่น้องไม่ดาวไม่ดาวไม่รู้ไม่ดาวไม่ดาวโอ้โหหมูป่า99โดนหัว99โดนหัว99โอ้พี่น้องเลือกโคตรสาเลยโดนงวงด้วยโอ้โหโดนเจาะไอ้วอลเวลานี้จะตายหรือไม่สร้างไอ้วอลแบบนี้หาพ่อมึงเลยครับ โอ้โห บาวานดีเจ MVP 3 คิว โอ้โหเอาเลยโดนอีกเหรอเมื่อกี้ โอ้โหพี่น้อง พี่อัตัว ใครมาแจมครับใครมาช้ากับคุณครับ ดีเจไนท์โอ้โห บ้านระเบิดพี่อัตัวได้เก็บดีเจไนท์ออกจากเกมแล้วนะผมโอ้โหพี่น้อง4 คนสุดท้ายที่เหลือเนี่ยผม นั่นก็คือตายแล้วเหลือติด top ตลอดนะพี่น้อง โอ้โหพี่น้องบางวันดีเจ บางวันดีเจครับผมถ้าอยากฆ่าอยากเก็บไอ้เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลยตายแล้วเหรอผมตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่เหรอ ฉันเว้ย
จังหวะนี้บางวันดีเจครับผม
เราคนที่อาชีพอ่ะ
ติงกออยู่ป้อมยาวไปครับผมโอ้โหติงกอโคตรได้เปรียบเลยว่ะพี่น้อง ตรงเสาไฟฟ้าเลี้ยวซ้ายนู่นน่ะจะมีตายแล้วเหลืออยู่นะครับผมนั่นน่ะนั่นน่ะตายแล้วเหลืออยู่ทางด้านขวาของคุณอ่ะโอเคจังหวะนี้ผมตายแล้วเหรอจะวิ่งหรือไม่จะวิ่งหรือไม่วนมาแล้วเปิดอาล็อกวิ่งยาวไปติงกอจะสกิลหรือไม่ติงกอเขียงอาล็อกแบบนี้ยิ้มเอยิ้มเอล่าหัวได้หรือไม่ล่าหัวได้ไหมโอ้โหพี่น้องยิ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 ้มเอยิ้มเอโอ้โหยิงแบบนี้ระวังโดนเล็งหัวจากคนอื่นนะโอ้โหบาวาดีเจได้เก็บตายแล้วเหรอนะผมต้องขอโทษติงกอด้วยนะผมที่รักเขียวแบบนี้นะผมโอ้โหติงกอบอกว่าแบบนี้ไม่ไหวแล้วผมเดี๋ยวจะเก็บลงไปชาร์จลงไปชาร์จเลยนะผมโอ้โหพี่อัตัวผมอยู่ที่ โอ้โหข้างล่างนะผมพี่อัตัวอันเน่พี่อัตัวก็รอติงก๊อตลงมานี่หว่าติงก๊อตลงมาแบบนี้ลงมาเจอนะผมทางด้านซ้ายครับผมทางด้านซ้ายโอ้โหเนี่ยผมต้นไม้ครับผมเลี้ยวซ้ายอีกนิดนึงครับผมจะมี พี่อัตัวนะผมต้นไม้ครับผม ด้านขวาครับผมซ้ายอีกนิดนึงซ้ายโอเค นั่นแหละครับผมพี่อัตัวอยู่ตรงนี้กับคุณนั่นเองเบาหวานดีเจครับผมไม่มีใครอยู่กับคุณเลยขึ้นตรงไปเลยก้อนหินอ่ะ สองคนนั้นกำลังจะปะทะ สองคนนั้นกำลังจะปะทะครับผมพี่อัตัวซองไฟครับผมติงก๊อตถ้ามึงมีระเบิดมึงโยนไอ้นี่ต้นนั้นอะเลี้ยวซ้ายนิดนึงซ้ายไม่ใช่ต้นนงครับผมอีซ้ายนี่ครับผมอ้าวแม่งมึงเสือไปที่ระเบิดที่เขาไปเย้เค พี่อัตัวแต่ไม่โดนนะ <laughs> โอ้โหเกือบแล้วเบาหวานดีเจจังหวะนี้จะเข้ามาช้าหรือไม่ไม่ขอเข้ามาช้าครับผมรอจองวนยาวไปเพราะว่ากูเก็บ MVP ได้ขนาดนี้กูช้าก็โง่แล้วติงก๊อตครับผมโอ้คิดหนานะโอ้โห78 78สองคนนั้นกำลังเข้าชาร์จกันนะผม อันนี้กำลังวิ่งเข้าโอ้โหจะขึ้นมาแล้วนะผมมาบาหวานดีเจครับผม3คนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องรู้กันแล้วผมว่าใครจะเป็นผู้ที่มีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายครับผมโอ้โห3คนนี้โคตรตึงอะครับพี่น้องดูดิดิงก้อนรางวัลด้วยนะผมจะยิงใครแบบนี้ทางด้านหลังของคุณก็มีบาหวานดีเจเข้ามาช้าแล้วนะผมพี่อัดตัวตั้งไอ้วอลยาวไปคุณจะออกมาหรือไม่จะออกมาหรือไม่บาหวานดีเจไม่ขอขึ้นนะผม นอกวงนะไอ้วอลมาหนึ่งลูกครับผมติงก้อนมีระเบิดหรือไม่ติงก้อนโอ้โหบาหวานดีเจ อันนี้ทางด้านหลังคุณครับผมไม่มีใครอยู่ทางนี้ครับผมอยากจะบอกว่านี่ครับผมโอ้โหพี่อัดตัวกำลังจะมาช้าคุณแล้วนะผมพี่อัดตัวเอา โอ้โหบางวันดีเจยิงพี่อัดตัวฟรีอ่ะยิงพี่อัดตัวฟรีอ่ะมาดิมาดิจังหวะนี้ครับผมโอ้โหสองควงโคตรไกลเลยพี่น้องมึงยิงครับปะเสมแล้วโอ้โหพี่อัดตัวโอ้เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยติงก้อนยิงไปดิระเบิดไม่มีเหรอโอ้โหพี่น้องจังหวะนี้จะถูก จะโดนลงแล้วโอ้โห บางวันดีเจโคตรได้เปรียบเลยนั่งขี้อยู่ตรงนี้นี่เอง พี่ตัวโดนครับผมพี่ตัวโดนครับผมบาวาดีเจครับผมติงก็จะลงมาจากป้อมเรียบร้อยแล้วติงก็ก็มีโอกาสได้เปรียบนะผมสองคนนี้กำลังเข้าชาร์จกันโอ้โหเปิดโรนัลโดมาแต่สุดท้ายครับผมโอ้โหจะเก็บได้หรือไม่จะเก็บได้หรือไม่โอ้โหยิงวับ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 นอกวงอย่าไปนอกวงอย่าไปติงก็จะตายวงหรือไม่โอ้โหพี่ตัวได้ไปเจอกับบาวาดีเจบาวาดีเจรอเชียวเชียวโอ้โหบาวาดีเจได้เก็บติงก็ออกจากเกมแล้ว สุดท้ายครับผมพี่ตัวเสียชีวิตแล้วบาวาดีเจผู้ที่มีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายครับผมโอ้โห โอ้พี่น้องดูนี่ครับผม MVP โคตรเจ๋งเลย ก็จะประมาณนี้ครับผม ได้ จบเรียบร้อยนะผมโอ้โห MVP 5 คิวเลยว่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในซีซั่นที่2นะครับผมเราจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมมาจนถึง EP ที่ 10 เลยนะครับผม โอเค พบกันใหม่ใน ซีซั่นต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ